เริ่มทำแชมพูสูตรสมุนไพรแล้วก็ครีมนวดนะคะ ส่วนผสมก็จะมี
ขอกระเป๋าหน่อยค่ะ
28 CT 1 กิโลกรัม ผงฟอง 100 กรัม
อืม
KT 50 กรัม ลาโนลีน 30 กรัม มีหัวน้ำหอมลักซ์นะคะ แล้วก็มีวัตถุกันเสียด้วยที่มาในแพ็กเกจ แล้วเราจะมีน้ำสกัด น้ำสกัดสำหรับเอามาใช้ทำแชมพูนี้มาจากหลายชนิด สมุนไพรหลายชนิด
คือยี่สิบแปด
วิธีการ วิธีการทำนะคะ ละลายผงฟองกับน้ำให้เป็นเนื้อเดียวกัน เติม 28 CT กวนให้เข้ากัน เติมลาโนลีนคนให้เข้ากัน เติม KT และ KTD กวนให้เข้ากัน เติมน้ำหอมสีและกวนให้เข้ากัน พักให้ฟองยุบแล้วถึงจะบรรจุในภาชนะ ถ้าต้องการเติมสมุนไพรให้เติมน้ำสมุนไพร1ลิตรต่อน้ำ2ลิตรโอเคค่ะ อันนี้เราใช้น้ำสะอาด 3 กิโลด้วยผงฟอง วิทยากรในวันนี้นะคะ คุณแม่ติ๋มคนสวยค่ะ สวยที่สุดในหมู่บ้าน
โอ้ยกันไก่อุสวาเนี่ย
เริ่มด้วยผงฟอง
ผงฟองละลายกับน้ำนะคะ
ปริมาตรกี่กรัมคะ
ผงฟองผงกับน้ำให้เป็นเนื้อเดียวกัน อ่าเอาน้ำอันนี้แหละ
เรากำลังจะทำแชมพูใช่ไหม
เทเลยค่ะ
เทเลยค่ะ
อ่า เราก็จะใช้น้ำสกัดนี่แหละนะคะ
ใช้น้ำสกัดแทนน้ำเปล่าเลยใช่ไหมคะ
ค่ะแทนน้ำเปล่าค่ะ
นี่คือผงฟองหนึ่งร้อยกรัมนะคะ
อ่ะเทค่ะ
เยอะไหมคะ
เทลงไปในกะละมัง
โอ้ยทำไมเมียห้อนแถสงสัยอาหารมัน
ต่อไปก็ใช้น้ำสกัด
เท
น้ำสกัดใช้เยอะ
เทลงไปเลยเหรอคะ
แล้วทำหรือยัง
ค่ะ
ไม่ได้ตวงเหรอ
ลงอะไรก่อน
ผงฟองค่
ตวงไหม
อ่ะ
ะ
ตวงไหม ต้องตวงไหมคะ
ไม่ตวงเอาลงมาก่อนเดี๋ยวไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวถ้วยเทลงมาเลยค่ะ
ผงฟองผงฟองกับอะไรครับน้ำหมัก
เอาเอาไม้ไม้พายให้หน่อยค่ะ
น้ำหมัก
พอไม้พายค่ะ
น้ำสกัดค่ะ
ผงฟองกับน้ำสกัด
เอาอีกค่ะ ไม้พายค่ะนั่นแหละค่ะ
เราไม่ไม่ล้างก่อนเหรอ ไม้พาย
ล้างล้างยังอ่ะ
อุ้ยยังไม่ได้ล้าง
ล้างก่อนนะคะ ค่ะ
อันนี้ทำยาสระผมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะนี่กวนก่อน
เอาทัพพีกวนก่อน
ฟองน้ำสกัด
เอาอีกไหมคะ
เรากำลังทำยาสระผมนะคะ
อีกค่ะ
น้ำสกัดนี่สกัดมาจากอะไรบ้างครับ
อันนี้เป็นสูตรของอาจารย์ เดี๋ยวจะต้องถามอาจารย์ว่ามีอะไรบ้างมีหลายอย่าง
ดู มีหลายอย่างค่ะ เอ่อ จะมีอัญชัน จะมี ทองพันชั่งจะมีอะไรหลายอย่าง อันเนี้ยน้ำสกัดรวม สูตรที่เป็นแชมพูสระผม
พอยังคะ
ให้มันละลาย
ไม่ใช่หมายถึงน้ำ
วิธีวิธีการสกัดมันทำยังไงอะคะ
อ๋อ เอาอีกค่ะ อาจารย์จะสอน
สัดส่วนเท่าไหร่ครับแม่สัดส่วนน้ำสกัดกับไอ้น้ำสกัดเท่าไหร่
น้ำสกัด
หมดนี้เลยเหรอครับ
เดี๋ยว ตรงนี้เราจะใช้ทั้งหมด
เอาละลาโนลินเราต้องไปโดนน้ำก่อนนะ
เอาลาโนลีน
ลาโน
โดนความ
ไปผสม
ลิน
ร้อนก่อน
น้ำ
อ๋อต้อง
ลาโนลินต้องโดนน้ำก่อน
เวลา เวลากวนนี้เรากวนไปด้านเดียวนะคะ กวนจากข้างในแล้วก็วนไปข้างนอกรอบ
ถ้ากวนคนละทางแล้วจะเป็นยังไงคะ
ๆมันมันบางทีมันไม่ มันไม่ข้นเลย
อ๋อ โอเค
ใช้กวนทางเดียว
สารเคมีมีความสับสนนะคะ ต้องกวนไปทางเดียวกัน
งง
ผิวของเอ่อเนื้อสัตว์อะค่ะ
ผสมลาโนลีน
มันมีสองอันค่ะ
เป็นเป็น
ลาโนลีนเอา
อันนั้นอีกอันนึง
ลาโนลิน
ผสมน้ำ
มันเป็นไขที่อยู่ใต้ผิวหนังของของสัตว์
ลาโนลีน
เดียวนะคะ
ลาโนลีนผสมน้ำอุ่น
เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
การทำแชมพูนี้นะคะ ทีนี้เราใช้น้ำสกัดจากสมุนไพรหลายชนิดด้วยกันนะคะ
ครับ
วิธีการสกัดตอนนี้เนี่ย เรายังไม่ได้ทำแต่เอาของปีที่แล้วมาทำเดี๋ยวมีโอกาสเราได้ทำนะคะ ที่ครีมสกัด สูตรนี้จะไม่เสียไม่เน่าแล้วก็สีสวยค่ะส่วนประกอบของเขาก็จะมีมีลาโนลีน ลาโนลีนนี้มัน มันเอามาจากน้ำมันของสัตว์นะคะเห็นไหมคะอยู่ใต้ผิวอย่างเช่นเป็นแกะอย่างเงี้ยอยู่ใต้ใต้ผิวหนัง
ละลาย ลาเอา เดี๋ยวได้ค่ะ
สรรพคุณของเขาก็คือทำให้ผมลื่นไม่พันกัน
แกดำ ค่ะเดี๋ยวขอตีละหมาดแป๊บนะคะ
แล้วก็จะมีหัวเชื้อของ
มันตั้งหลัก อ่า
ของแชมพูนะคะ
ค่ะ จะเป็นเหมือนกับน้ำ
แล้วก็มี
ยี่สิบแปด
ยี่
T C
ยี่สิบแปดซีซี
C T
ค่ะอ่ะลองดูให้ให้อาจารย์อาจารย์ติ๋มอ่านให้ฟังค่ะ ว่ามีอะไรบ้างก็เราไปถึงไปดู
ยี่สิบแปด C T นะคะ
แชมพูสระผมนะครับ สูตรนี้ทำได้ประมาณ 4 ลิตรนะครับ ส่วนผสมประกอบด้วย 1 28 CT 1 กิโลกรัม 2 ผงฟอง อันนี้นะครับ 28 TC 1 กิโลกรัมคือตัวนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผงฟอง 1 ขีด ผงฟองใส่ลงไปในนี้แล้วนะครับ แล้วก็ลาโนลิน 30 กรัม ลาโนลินต้องอาละลายด้วยน้ำที่เป็นน้ำอุ่นพอสมควรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ KT 50 กรัม KT 50 กรัมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่ 5 นะครับ KDT 200 กรัม
เคดีที
KDT 200 กรัมนะครับ
เอาเอาขึ้นเพื่อน
KDT 200 กรัมนะครับ แล้วก็อันที่ 7 ก็คือน้ำหอม 10 cc
ก็เป็นตัวลักซ์
เดี๋ยวพี่
น้ำหอม
ที่ที่ที่ทิพย์
น้ำหอม 10 ซีซีนะครับแล้วก็กันเสีย
จ๋าเดี๋ยวเทตรงนี้
10 ซีซี
ขวดหนึ่งเหรอคะ
นะฮะกันเสียนะครับ 10 ซีซี แล้วก็น้ำสะอาด 3 กิโลกรัม
เอาน้ำสะอาด น้ำสะอาด
น้ำสะอาด 3 กิโลกรัม แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือสีนะครับ
เอาได้ยังลงเลยค่ะ
วิธีทำนะครับก็คือละลายผงฟองกับน้ำแบบนี้ก่อน
ลงหมดเลยเหรอคะค่ะ ค่ะ
ให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วเติม
ค่ะ
28 ct กำลังเติมนะครับ 28 ct กวนให้เข้ากัน
ตอนนี้กวนเข้าไปค่ะ กวนข้างเดียวเด้อจะกลับไปกลับมา
วนข้างอย่างเดียว มันจะเป็นฟอง
นะครับ
ควรจะข้าง
แล้วตะกี้เราใส่ลาโนลินไปแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ใส่แล้วค่ะเรา
ใส่แล้วไม่เป็นไรอืม
เติมลาโนลินให้เข้ากันนะครับ
ค่ะ
เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันหลังจากนั้นค่อยเติม
กวนไปเลยค่ะ ค่ะ
KT และ KDT
อ่า ต่อไปก็จะเป็น K K T K T
KT และ KDT นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวกวนอันนี้ก่อนนะคะ
ซึ่งมันคืออะไรก็ไม่รู้อะ
มันก็คือส่วนผสมของเขา
เขาไม่บอกสูตรของเขา
KT และ KDT
KT
KT
แต่ว่าส่วนไอไอยี่สิบแปด CT เนี่ยมันจะคล้าย ๆ กันกับ N เจ็ดสิบ
N7
อ๋อ
ค่ะ มันจะเป็นตัวเดียวกัน
เอาลงตอนไหนคะ
ถ้าเราทำน้ำยาล้างจานแล้วถ้าเราไม่ใช้ N เจ็ดสิบเราใช้
ตัวนี้ต้องให้เข้ากันก่อนแล้ว
ยี่สิบแปด
มันเข้ากันหรือยังครับอันนี้
เข้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักหน่อย
สักคราวค่ะ
ก่อน
อันนี้เคทีห้าสิบกรัม
คร่าว อ่า พอส่วนนี้เข้ากันแล้วนะครับ ก็จะใส่
อ่าเติมเลยค่ะ ที่ทิป
KT นะครับ และ KDT กวนให้เข้ากันนะครับ
อ่า KDT ค่ะ
KDT นะครับ
KDT
KDT
ไม่ใช่ DDT นะ
ไม่ใช่
KDT ถ้าใส่ DDT เข้าไปนี่จะเป็นยาแผล
สารสกัดที่เอาใส่จะมี
สนุกเลย อ่าขั้นตอนสุดท้ายก็คือเติมน้ำหอมและสีนะครับ ซึ่ง
อีกนานค่ะ
พอเราเติมน้ำหอมและสีเสร็จแล้วถึงจะพักให้ฟองยุบตัวแล้วค่อยไปบรรจุใส่ภาชนะนะครับ โดยเขาบอกว่าถ้าต้องการเติมสมุนไพรให้เติมน้ำสมุนไพร1ลิตร น้ำ2ลิตร
อืม
นะครับ
เราไม่เอามะกรูดใส่เหรออาจารย์
ไม่ใช้ตรงนี้สกัดแล้ว
สมุนไพร 1
อ๋อ
ใช้
ลิตรน้ำ
สกัดแล้วอ๋อ
น้ำน้ำ
2 ลิตร
ใช้น้ำสกัด
สกัดก็ไม่ต้องใส่นี่เดียวไปเลย
อ๋อโอเค
เราใส่ทั้งหมดนี่เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะอันนี้กี่ลิตรแล้วคะ
อันนี้
อาจารย์แล้วอย่างนี้
นิดนึง
อ่าใส่เข้าไปอีกสองลิตรเลยค่ะ
อาจารย์คะจำเป็นต้องใส่กันเสีย
ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้องก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นน้ำสกัด
อืม
เอาเอาเอาที่ตวงข้างหลังน่ะมาหน่อยโจ๊กกี้จ้ะ
โอ้โอ้โอ้แขนไม่ไป
ใช่ค่ะน้ำสกัดเราทำกันเอง
อ่าแขนไม่
แขนไม่ไป
วิธีการนำทำน้ำสกัดนะคะก็คือ
ไป
เป็นการที่เอา มันจะมีหม้อสกัดอยู่ข้างบนนะคะก็คือเอาเอาเอาน้ำใส่ เอาสมุนไพรใส่แล้วก็จะมีฝาครอบและมีตัวนี้ให้มันหยดออกมาการกลั่น
ค่ะ อ
เป็นืการกลั่นน้ำกลั่นเป็นการกลั่น
มการกลั่น
น้ำ
สมุนไพรที่ใช้จะมีหนึ่งใบหมี่ทำให้ผมนุ่ม
อันนี้จะสองลิตร
มะกรูดแก้
พอดีเลย
คันหัวนะคะ
ที่นี่เลยเหรอคะอ่า
และคอคันช่างแก้เกิดตกพิการคัน
ค่อยๆอ่ะใส่ให้ใส่ให้ถึงสองลิตรค่อยๆลดค่อยๆรินเวลา
แล้วมีอัญชันทำให้รากชมพูและมีกะเมง แล้วตามด้วยใบ ใบ อะไรซุมเห็ดเทศ
เนี่ยข้นแล้วนะ
อันนี้พวกโรคเอ่อ
งั้นหนูอีกคนนึงก็ปั้นน้ำเป็น
สองผิวหนัง
โอ้มันก็จะเกือบ
ตัวได้เหมือนกันนะคะ
ต่างๆ ก็จะมีหลายอย่าง
หมดนะ
ค่อยๆลินนะทีนี้ที่ที่
ธรรมชาติ ใส่เข้าไป ต้มกากที่หยดออกมา
ค่อยๆลิน
เริ่มคนแล้ว ใส่ใส่รวมกันในหม้อ อันนี้ทำให้ผมลื่นดีอีกก็คือจะใส่ไอ้กะทิเข้าไปด้วย
อ๋อนี่ พอแล้วค่ะ
นะคะ มันก็จะลื่นแล้วก็จะมีกลิ่นหอม
อืม
อันนี้คือสกัดออกมา อันนี้จะไม่เน่าคือสีจะสวย สีจะสวยมาก
ใส
กะทิ
รอให้มัน
น้ำ
กลมกลืนกัน
กะทิใส่ตอนไหนคะ
ให้มันเข้ากันได้
ต้มใส่ด้วยกันเลยอ๋อเหรอ
คุณคุณอีฟเติมอะไรคะ
ต้มใส่ตอนหมัก
เติมน้ำหมักค่ะ
ใช่ตอนตอนที่ต้ม
เติมน้ำหมัก
ค่ะ
มันก็จะ
สองลิตรค่ะ
ไอ
เดี๋ยวพี่แป๊บนึงใจเย็น
ไอกะทิที่เป็นน้ำมันก็จะลงมาอยู่ในนี้เลยตรงนี้จะมีไขมัน
ใส่เทียละน้อย
เหมือนแป้งเปียกอีกแล้วค่ะ
อืม
แล้วกากมันกากมันตรงนี้เราก็ไปทำเป็นที่หมักผมต่อ ก็คือเอามากากมันเอามาขยำบีบเอาแต่น้ำแล้วก็ไปทำเป็นหมักผมเป็นโคลนเป็นอะไรได้
นั่นนะนั่นนะเอามะกรูดน่ะไปหมักใส่น้ำกัน ไปรวมใส่ แล้วก็ใบหมี่ ค่ะ แล้วก็เอ่อเกียร์คอฮอ
ค่ะ
เกียร์คอฮอ
เออมีมีมีเกียร์แอลกอฮอล์ด้วยนี่บอระเพ็ดก็มี
อ่าเกียร์คอฮอมันจะรักษาผิวหนัง
คืออะไรคะ คุณแม่
หนูหนูอาบน้ำแล้วนะ
เครือเครือนี่คืออะไรคะ
อ่าบอระเพ็ด
เกียร์
บอ
นี่
บอระเพ็ด
ระเพ็ด
บอระเพ็ด
บอระเพ็ดนี่มันจะช่วยให้ผมดกดำ
เกียร์คอฮอนะคือ
อืม
แอลกอฮอล์ทำให้ผมดกดำ
อืม
อาจารย์ครับระหว่างการกินบอระเพ็ดกับการเอาบอระเพ็ดมาหมักเนี่ย อันไหนทำให้ผมดกดำมากกว่ากัน
มากแล้วเนาะ
หมักทำไมเหตุผลเพราะว่า
มันจะซึมเข้าไปใน
การการกินเนี่ยมันผ่านเข้าไปทุกระบบ
สวยเลย
ครับ
ถ้าระบบใดระบบหนึ่งของเรามีปัญหาข้างในมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ไม่ได้
แหม ปั้นน้ำเป็นตัวได้จริงๆนะเนี่ย ธรรมดาที่ไหนนะคะ
แต่การหมักเห็นไหมเวลาเราทาแผลมันจะซึมผ่านเข้าไปเม็ดเลือดฝอยเห็นไหมเลือดฝอยมันจะช่วยได้เร็วขึ้น
อ่า
เห็นบางอย่างมันใช้ทาปุ๊บมันจะซึมใต้ผิวหนัง แล้วก็ไปได้ผลได้เลยในจุดนั้น
อย่างเราอาจารย์ครับอย่างอย่างเราเอาบอระเพ็ดมาแล้วเราไปคั้นเอาแต่น้ำเนี่ยมาผสมกับสมมติผมไม่มีเวลาทำอะผมก็เอาบอระเพ็ดมาที่บ้านเต็มเลยอะเอามาผสมกับยาสระผมที่เรามีอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
ได้
บ้านได้ไหม
ได้เลยค่ะได้เลยทำได้เลย
ได้
ใช่ไหมครับ
ได้
เอาไปต้ม
ปั่น
เอาไปปั่น
ต้มปั่น
ต้องเผาด้วยเหรอ
หมอสูต้องใช้ด้วยเหรอ
หมักผม
ถ้าถ้าจะใช้นานก็จะต้ม เพราะเรารักก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน
เอา
ต้มต้มดีนะต้มนี่มันมันจะออกเหมือนเจลอะ
เอาไปคั้นน่ะอาจารย์ ถ้าต้ม คือกลัวว่าถ้าเราเอาบอระเพ็ดไปต้มอะกลัวจะเสีย
ไม่เสียหรอกค่ะ
คุณค่าบางอย่างไปหรือเปล่า
ไม่เสีย
ได้เหมือนกันปกติเขาจะทำอย่างนั้น แต่ถ้าเราทำวันต่อวันวันต่อวันเราก็ทำสดๆ
เออใช้วันต่อวันก็ทำสดได้
แต่เราเราทำทีเดียวใช่
อืมน่ากินอีกแล้วค่ะ
ใช่
หมักไปกินไป
หมักไปกินไป
เออหมักไป
ผมร่วงผม
เหมือนขนมเลยอีก
กินไป
ผม
แล้ว
สวยทั้งนอกทั้งนอกทั้งใน
ร่วง ผมดกดำดีค่ะมันจะทำให้ผมผม
เหมือนขนมเลย
มันเกิดตัว
ไม่
มันเกิด
ใช่
ผมจะเกิด
เพราะว่าสามารถพิสูจน์ได้ เพราะว่าตัวเองเนี่ยคือไม่สบายมาก แล้วผมมันร่วงมากเพราะให้คีโม
อีกหนึ่งเดือน
อันนี้อันนี้ผ่านอย.
จำท่านหมอสูไม่ได้ผมสลวยสวยเก๋มา
ค่ะดอกรักจดอย.ได้
สะบัดอย่างนี้เลยอะ
เออสะบัดเลยอะ
เคยเข้าแข่งขันแล้วชนะด้วย
ใช่ไหมคะ
แล้วก็จดอย.เรียบร้อยค่ะ
ตัวเนี้ยเหรออาจารย์
ใช่ค่ะ
จดออยคืออร่อยเหรอคะ
อร่อย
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 ทำทำขาย
ลองชิมดูนะคะอร่อย
อาจารย์ครับทำไมอาจารย์ถึงชนะ การประกวดตอนนั้นเพราะว่าเหตุผลคือมีจุดเด่นคืออะไรครับ
เหตุ จุดเด่นของเขาก็คือหนึ่งก็คือคำว่า โจทย์ของเขาถามมาบอกว่าให้ใช้ภูมิปัญญาในท้องถิ่น
โอ้ยนี่สีเขียวอยู่นี่
ทีนี้ เรารักก็เลยไปหาภูมิปัญญาในท้องถิ่นว่าในมหาลัยขอนแก่นของเราเนี่ยมีสมุนไพรอะไรบ้าง
เราใส่ได้นะอันนั้น
เรารักก็ไปเห็นว่า
ไปใส่
แอลกอฮอล์ที่นี่มีไหมมี
ฉันไปใส่อันนั้น เอาไปใส่
อ่าอัญชันมีไหมมีใบหมี่มีไหมมีหลาย ๆ อย่างอยู่ในนี้เรารักก็เลยเอามาเป็นภูมิปัญญาก็คือมาทำแล้วเขาบอกว่าให้ใช้นวัตกรรม
เพราะปันกัน
อันนี้
อ่าสองหมื่นบาท
กลิ่นค่ะ
แล้วของเราเราก็เข้าไป
น้ำหอมนะคะ โอเค
หอมรัก
ก็ส่งขาย
โอเคค่ะ
ก็ก็จะได้กินน้ำหอม
แล้วทำไมของอาจารย์ถึงชนะของอาจารย์
ของของอาจารย์คุณนัชนะ เพราะว่าเขาเป็นออยแบบ
ไม่เป็นไรดอกค่ะ
สิทธิ ด้วยสิทธิบัตรเพราะตอนนี้เราเราเอาไปแข่งขันในสิทธิบัตรนะคะ
อะไรนะคะ
ถ้ากวนช้า
จากสองร้อย
ลงเลยนะคะ
สองร้อยผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
ต้อง
เอาลงเลยใช่ไหมคะ
เราก็คือไปเข้ารอบ
ใจเย็นๆจะไม่
ค่ะเอาเอาลงเลย
เทคนิคการ
คำว่า
ของแม่
กวนนะ
นวัตกรรม
ติ๋มอะไรคะ
คะ
คือว่า
สี
เทคนิคการ
ภูมิปัญญาสู่
อันนี้ส
กวนจากดรหญิ
นวัตกรรม
ีผสมอาหารนะคะ
งนะคะต้องกวนช้า
สีผสมอาหาร โอเค
ค่ะ
สีอะไรคะนั่นสีเขียว
ๆถ้าเรากวนเร็วๆมันจะเกิดฟอง
อันนี้สีเขียวค่ะ เราจะไม่ใส่เยอะหรอกนะ
สีผสมอาหารที่เขาให้มาแล้ว
ใช่ค่ะ
รัก
อ้าว อันนี้อาใส่น้ำยาล้างจาน
นี่หอมอ่ะเอาหอม
เทให้หน่อยค่ะเท
กลิ่นรัก
หอมรัก
เลยเดี๋ยวจะไปกวน
อ๋อนี่หอมรักเหรอ
ไม่เป็นสีเป็นกลิ่นของรัก
อ๋อแต่กลิ่น
อย่าใส่สีเดียวกันป้า
หืม
มันจะหลงกัน
ไม่หลงหรอกค่ะ อันอันนั้นน้ำยาล้างจาน
อันนี้น้อยไปนะ
โอ้โหหอมมาก
อันนั้นเป็นสีชมพูก็ได้สีส้มก็ได้
ฮะ ใส่แล้ว ใส่ใส่เขียวแล้ว
จะได้คนละสีอ่ะไปใส่เขียวเหมือนกันเลย
ไม่เป็นไร อันนั้น
แต่เอาจริงๆเราไม่ชอบกลิ่นนี้อ่ะ ไม่ชอบกลิ่นเคมีอ่ะ อืมมัน
เก็บได้นานแค่ไหน
เอาใบเตยน่ะนะอยากได้กลิ่นหอม
เนาะเนาะเนาะ
ชอบกลิ่นมะกรูด
แต่ของเราล่านี่จบไอ้สูตรนี้
อ่า
เออกลิ่นมะกรูดนะหอม
สามปีก็ยังไม่เป็นไรนะ
ชอบกลิ่นมะกรูด
หอมมาก
แต่ดมนานๆแสบจมูก
ช่วงช่วงที่คนอยู่นี้นะคะมุกมาอยู่ตรงนี้ก็ได้มาดูครีมนวดต่อ
เออกลิ่นมันฉุน นวด
คือคือถ้า
ต้มน้ำให้เดือด
แชมพูนี้จะไม่ใช้ความร้อน
หอมเนาะ
จะใช้ถ้าร้อนสุดก็คือ 45 องศา แต่ครีมนวดตัวนี้มันต้องถูกทำละลายด้วยความร้อนร้อน
ที่ใส่ลงไปคืออะไร
CS เขาไม่บอกว่าเป็นอะไร แต่ว่ามันจะเป็นหัว ถ้าพูดจริง ๆ ก็คือเป็นหัวของครีมนวด แต่เขาไม่ได้บอกสูตรนะว่ามันคืออะไร แต่เขาบอกว่าหัวของครีมนวด
ใส่ ต่อไปอะไรคะ
อันนี้อะไรคะอ่านดังๆ
CM ครับ
อ่า
CM
เอเอามาให้อ่านหน่อยครับ
ขอขอป้ายนั้นอ่า ขอป้ายนั้น
โอเคนะครับ เดี๋ยวลองมาดูสูตรนะครับ สูตรการทำครีมนวดนะครับ ส่วนผสมนะครับสำหรับทำครีมนวดได้ 4 ลิตรนะครับ ส่วนผสมที่ 1 นะครับ CM 100 กรัม
สวยมากเลยสี
นะครับ
อันนี้สวย
แล้วก็ CS 100 กรัมนะครับ
โอ้โหกลิ่นหอมมาก
น้ำสะอาด 4 กิโล
ดินรัก
น้ำหอม 10 ซีซี กันเสีย
ค่ะ
10 ซีซี แล้วก็อันสุดท้ายคือสีนะครับ วิธีการทำคือต้มน้ำให้ร้อนใช้ใช้ประมาณ 60-70 เซลเซียสนะครับองศาเซลเซียส
อ่าทีนี้ ปิดได้เลยค่ะทีนี้ปิดได้เลย
นำส่วนผสมส่วนที่1ถึง3ใส่หม้อต้ม ส่วนที่1ถึง3ก็คือ CM 100 CS 100แล้วก็น้ำ4กิโลละลายให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็คนจนกว่าจะเย็นนะครับ เมื่ออุณหภูมิลดลงความเหนียวจะเพิ่มขึ้น จากนั้นรอให้เย็นเติมน้ำหอมกันเสียและสีนะครับ โดยที่อาจารย์บอกว่ายาครีมนวดต้องใช้ความร้อนนะครับ แต่ว่ายาสระผมไม่ต้องใช้ความร้อนนะครับ
ความร้อนนิดนึงก็คือลาโนลีนทำให้มันละลายไม่เป็น
เฉพาะเฉพาะลาโนลินเท่านั้น
พอแล้ว ได้แล้ว
อาจารย์ครับวันวันก่อนผมไปเห็นเขาบอกว่า ใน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 โซเชียลมีเดียเขาบอกว่า
ทิ้งให้ทิ้งให้
ไม่ควรใช้ยาครีมนวดสระผมนวดเนี่ย จะทำให้หัวล้านง่าย เขาว่างั้นนะ
ก็มันไปล้างไอ้นี่ได้
ความเป็นไปได้ก็สูงเพราะว่ามันมีไขมันสำหรับคนที่หัวมัน
มันไปล้างแชมพูได้
เขาบอกให้ใช้เฉพาะยาสระผมเท่านั้น
ใช่ก็คือถ้าไม่ใช้ตัวนี้ผมมันก็จะไม่ลื่นอ่ะหวียากค่ะ
คือช่างทำผมเขาเป็นคนบอกเองช่างทำผมที่แบบเขาเป็นช่างทำผมมานานมากเขาบอกว่าเคล็ดลับของการผมไม่ร่วงคือห้ามใช้ครีมนวดผมสระผม โดยเด็ดขาดและห้ามสระผมหลังหกโมงเย็นครับ
ไม่เราก็นวดเฉพาะปลายผมเราไม่ต้องเราไม่ต้องนวดโคน
ยกเว้นว่าเราอาจจะนวดเฉพาะ
ใช่เราเอา
ใช่
ปลายผมแค่นั้น
ใส่เฉพาะปลายปลายผม
ห้ามนวดหนังศีรษะ เขาบอกว่าเป็นเคล็ดลับ เพราะว่าเขาเขาสังเกตจากจากลูกค้าทุกคนเลย
รูดออกเลย
เขาอาจจะชำนาญกับการ
เอ้ยรูดอันนี้ออก
เรามีสูตรสมุน
ทิ้งไว้ประมาณแปดชั่วโมง ก็คือทำตอนเย็นตื่นตอนเช้าก็กรอกได้
อ๋อแสดงว่าอันนี้เราก็ยังไม่ได้กรอก
ไม่งั้นเราเราก็ใส่
แชมพูกับครีมนวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่
นี่คือแชมพูจากสารสกัดสมุนไพร
น้ำยามันจะมันเหนียวไงอันนี้ทำง่ายพวกนี้ทำง่าย
ใช้สีเขียว ต่อไปอันนี้ครีมนวดก็จะกรอกใส่ขวดนะคะ
อันนี้เทรวมก็คนไปเรื่อย
ขวดขนาดเท่าไหร่คะ
เออ ไม่ทราบเลยครับพี่
ใส่แค่นี้ใช่ไหมคะอาจารย์ น่าจะหนึ่งร้อยมลป่ะคะ
ใครใครสิมาเป็นแผนกบิด
ขนาดสามสิบมลค่ะ ใช้ขวดสามสิบมล
ๆโอ้ยมันก็ข้นอยู่
โอ้คนดีมากเลย
ข้นดีมากอาจารย์
ใช่ค่ะ ครีมหอม
เอาเอาใต้ๆ อันนี้มันยังไม่
โอ้
มันยังไม่ตกตะกอน
เนาะมันยังไม่เนียนดีเท่าไหร่เลยเนี่ย
เอาไม่ต้องคนไม่ต้องคน อาจารย์ค่ะ อันนี้ ไม่รู้เหมือนกันเอาเอามาทางนี้ปิดฝา
เอาแผนก